กดภาพนิ่งไว้ด้วย อยากกดไปเลย ไม่หักโคตรง่ายเลย
ติด
อืม ไม่มี ไหนอะ
ไม่เห็นหน้าเลย
อืม อืม
ใช่
อ๋อไม่ได้ไปซ่อม
ใช่
แล้วพฤติกรรมคนร้ายเขาทำยังไงบ้าง
เออเขามีการมาก่อนแล้ว
มาดูลาดราวไว้เหรอเขาขับรถมาหรือว่ายังไงพี่
ใช่ มีพี่ที่อยู่ตรงข้ามเขาบอกว่าขับรถมา
หรือเดิน ขับรถมอเตอร์ไซค์มา
ขับรถมาตอน2 ทุ่ม รอบหนึ่ง
ครับ
แต่ไม่ใช่วันที่ขโมยนะคะ
อ่า
มา2 ทุ่มสองรอบแล้วก็หกค่ะ
เดือนที่หก
ใช่
ผ่อนกี่งวดนะครับ
ผ่อน5 งวดค่ะ
ทั้งหมดอะครับผ่อนทั้งหมด
ผ่อนไปห้างวด
ใช่
รอซะแล้ว
แล้วทีเนี้ย
บ่อยไหมหอพังเนี่ยพี่หรือว่าพี่รายแรกเลย
ไม่ไม่วัน ใช่ค่ะ
ออก
โชกอะ
โซ
โชคกับซี่รถ
แก
ติดกันเพราะว่า ของหนูมันจะมีโซ่อันใหญ่ๆล็อก
อยู่ไหมพี่แล้วได้ไป
ได้ค่ะอันนั้นได้เพราะว่าเขาไม่ได้ล็อกล้อรถ
อ๋อคือ
แล้วพฤติกรรมคนร้ายว่าเป็นคนเดิมไหมพี่
น่าจะคนเดิมค่ะเพราะว่า
คือกล้องวงจรปิดครั้งนี้แล้วได้ติดตั้งเนี่ยที่
ใช่เพราะว่าหนูถามเขาแล้วเขาบอกว่าคนเดิม
นี่คือคนเดิม
อ๋อเคยเกิดขึ้นแล้วหนหนึ่งแต่รอบนี้คือขโมยไม่สำเร็จ
ใช่ ใช่
ครั้งที่แล้วสำเร็จครั้งนี้ไม่สำเร็จ
ใช่
ที่จะโดนไงนี่เราจอดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะจอดตรงนั้น
จอดตรงนี้ ปกติเราจอดตรงนี้ประจำไหม
ปกติจะจอดตรงนั้นค่ะตรงเหล็กแล้วก็เอาโซ่อะล็อกล้อกับเหล็กอะติดกันไว้
อ่าฮะ
แล้ววันนั้นอะที่จอดเต็มก็เลยต้องมาจอดตรงนี้
อ่าฮะ
ช่วงประมาณ เข้าหอมาประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
อ๋อเราใช้โซ่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปกติจะล็อกไว้อย่างนี้
หัวขาดป่ะ
ไม่เห็นมีกล้องเลยนะ
มัน
นี
นี่
มีกล้องอยู่
อ๋อนู่นไง
่
ตรงนี้ค่ะ
ผมไม่เห็น
ตัวหนึ่งแล้วก็
ว่าหน่อยครับเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับพี่
มีผู้ชายเข้ามาค่ะตอนตี 3:42ค่ะแล้วก็ถีบคอรถค่ะพยายามจะเอารถออกไป แต่ว่าเอาออกไปไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันติดโซ่รถล็อกโซ่ไว้
เรามาเห็นรถตอนไหนอะครับ
ลงมาเห็นรถตอน7:40ค่ะจะออกไปทำงานแล้วก็เห็นรถ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับหอนี้ไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วครั้ง
ครั้งนั้นเอาไปได้
คราวที่แล้วเอาไปได้
ใช่ค่ะ เอาไปได้เหมือนกันตอนตี 3กว่าๆเหมือนกัน คนเดียวกัน
แล้วอยากฝากถึงเจ้าที่ตำรวจยังไงบ้างครับ
ก็ <laughs> อยากให้แวะเข้ามาดูบ้างค่ะ แวะเข้ามาดูในซอยบ้าง แล้วก็ ติดตามคนร้าย บ้างค่ะ
ที่ก่อเหตุยังไงบ้างครับพี่
ก็ให้สงสารคนที่เขาทำงานหาเงินมั่งเนาะพี่
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ากว่าจะได้รถมาก็ทำงานหนักอยู่เหมือนกันกว่าจะได้รถค่ะ ก็สงสารกันบ้างค่ะ ค่ะ